คุณเดี๋ยวจะพาไปชิมกล้วยจัมโบ้อร่อยทั้งทอดและปิ้งนะจ๊ะเขาบอกว่าที่นี่นะขายดีวันละ
อืม
3,000 ลูก
วิ ไข่เยอะมาก
กล้วยทอดกล้วยปิ้งนี่แหละใช่ปิ้งกันไปทอดกันมานี่แหละครับเขาขายดีเลี้ยงครอบครัวได้เลยไปที่ร้านกล้วยแขกเจ้าพ่อเรียกว่าอย่างนี้เลย
อ่า นี่ โอ
นะ
้
นี่นะฮะเดี๋ยวจะไปเปิดข้างๆเป็นอะไรดี
เปิด เป็นอะไรดีอะ
เป็นทอดมันเจ้าแม่
เออ ได้เหรอ ได้ไหม
ขายอยู่ข้างๆกัน
โอ้
นี่ร้านกล้วยแขกเจ้าพ่อย่านคลองสามวานะฮะเขาคัดกล้วยน้ำว้าลูกใหญ่ๆไซส์แบบจัมโบ้เลยบิ๊กๆเลยอ่ะนะฮะสั่งตรงจากเมืองเพชรบุรีมาทอดด้วยแป้งสูตรเฉพาะนะครับแล้วก็เข้าเครื่อง สลัดน้ำมันเพื่อให้ความกรอบเนี่ยเป็นแบบนี้
นี
เพื่อให้ค่วามกรอบเนี่ยนะมันยังคงนานก็คือกรอบนอกและนุ่มในแบบนี้เลยนะครับแป้งที่ทอดออกไปมันจะได้ไม่นุ่มไม่หนืดนะฮะมันจะมีความกรอบอยู่แล้วก็ยังแต่
อืม โอ้ย อืม อืม
ยังมีมันทอดด้วยนะแป้ง
มีมันทอดด้วยใช่ไหม
ไม่ได้มี ร้านกล้วยแขกจะต้องมีจริงๆครับต้องมีมันทอดเผือกทอดด้วยนะฮะอร่อยแบบเต็มคำราคาเริ่มต้นเพียง25
จริง
บาทเท่านั้นเองนะคุณแม่คุณพ่อครับ คุณณัฐเศรษฐพัฒน์นะฮะ เจ้าของเขาบอกว่านำสูตรกล้วยทอดของครอบครัวเนี่ยมาต่อยอดทำขายเปิดร้านมานานถึง8
ค่ะ
ปีแล้วขายดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะต้องมายมกแบบว่าเยอะๆเลย
โอ้ย โอ
นะครับแต่ละวันเนี่ยเตรียมกล้วยไว้ประมาณ150
้
หวี กล้วยพยายามตั้งท้องให้เร็วที่สุด
อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว
นะฮะ รีบพยายามออกปีออกหน่อกันให้มากที่สุดนะฮะเพราะว่าไม่ไหวแล้วคุณนัทบอกว่ารอไม่ไหวจริงๆ
กล้วย เออ ค่ะ
150 หวีหรือประมาณ 3,000 ลูกนะครับ
เยอะมากเลยอ่ะ
ขายหมดทุกวันนะจ๊ะ
จริงเหรอหมด
จริงๆจ้ะ
ตายแล้ว
ไม่โกหกนะจ๊ะไม่ได้โม้นะฮะไป้ฟังเสียงสิครับ
โอ
สูตรนี้เหรอครับก็ช่วยคิดกับครอบครัวนี่แหละครับพวกคุณย่าคุณป้าคุณแม่นี่แหละครับแล้วก็ออกมาเป็นสูตรนี้แล้วพัฒนามาเรื่อยๆจุดเด่นเหรอครับจะใช้กล้วยไซส์ใหญ่แล้วก็จะ เป็นสูตรที่จะปรุงให้เหมือนขนมด้วยหน่อยหนึ่งครับมันจะมีความอร่อยเหมือนขนมไทยรุ่นโบราณเลยกระแสตอบรับเหรอครับก็ดีตลอดเลยนะครับค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับตั้งแต่มาเปิดตรงนี้วันแรก
เป็นยังไงล่ะคุณพ่อ
นอกจากนี้นะฮะก็ยังมีกล้วยปิ้งเนี่ยเห็นป่ะเป็นแบบนี้นะกล้วยปิ้งก็อร่อยนะเนี่ยเป็นแบบบ้านๆเลยนะแล้วก็กล้วยทับนะฮะราดซอสกะทิมะพร้าวอ่อนหอมหวานกำลังดีเลยนะแป้งเนาะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ถูกต้องรวมทั้งเครื่องดื่มคลายร้อนของเขาก็มีเหมือนกันนะคะแวะไปอุดหนุนได้เลยที่ร้านกล้วยแขกเจ้าพ่ออยู่ถนนเลียบคลอง2เขตคลองสามวากรุงเทพนั่นเองนะคะหรือว่าจะเข้าไปดูที่
ฮะ
Facebook ของเขาก็ได้ค่ะกล้วยแขกเจ้าพ่อนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวเราไปเปิดใกล้ๆก็ได้นะคุณดูที่ร้านของเขาอะแบบว่ากล้วยไซส์ยักษ์ใหญ่มากๆเลยใช่ป่ะ
โอ้โห ใช่
เราอาจจะไปเปิดร้านเขาแล้วเราหากล้วยแบบว่าจิ๋วๆ
อุ้ย
เป็นกล้วยทอดเจ้าแม่
<laughs> ได้เหรอ
ก็แล้วแต่คนที่อยากกินลูกใหญ่ก็ไปกินทางนู้นดิไปกินเจ้าพ่อแต่ถ้าอยากกินเจ้าแม่ก็ไปกินเล็กจิ๋ว
โอ้ เล็กจิ๋วจิ๋ว